สวัสดีครับ ผมบังบิน เอ เค นะครับ มาพร้อมกับพี่ตุ้ย
ครับผมสวัสดีครับ
เอเคเช่นเดียวเช่นเดิมเคยนะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ รถที่เอารถคุณภาพ ไม่เอารถย้อมแมวพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อน้ำท่วมมาขายให้ลูกค้านะครับ
ถูกต้องครับ
รถเราเราเปิดบริการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับเรา
ใช่ครับ
มีความเชี่ยวชาญด้านการบริการเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรารู้ว่าท่านจะซื้อรถมือสองอ่ะ ท่านกลัวอยู่แล้วว่ารถมันเคยผ่านอะไรมาบ้างใช่ไหมพี่ตุ้ยเราไม่รู้เลยว่ารถใช้งานมาคนใช้งานยังไง
ใช่ครับ
เราก็เลยสแกนรถให้ก่อน
ใช่
ที่จะเราจะซื้อเข้ามาอยู่แล้วครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับอ่ะพี่ตุ้ยวันนี้เรามาอยู่กับรถอะไรครับ
เป็น Ford Everest นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสามคันสามแบบสามสไตล์นะครับผม
อ่าฮะ คันเลย โอ้ มาแบบดุๆเลยนะวันนี้นะ
ใช่ครับผม
ครับผมมีทั้งสีแดงสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ
ครับผม
อ่ะผมจะมาบอกรุ่นคร่าวๆนะครับสามคันนี้ครับ ด้านซ้ายมือผมสีแดงคันนี้นะครับ จะเป็น Ford Everest เครื่อง สามจุดสอง โฟร์ Wheel Titanium Plus แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ Wheel แล้วนะครับ ก็รถเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ มาแบบออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปของเขาเลยนะครับท็อปสุดเลยนะพี่ตุ้ยนะตัวนี้ครับ
ท็อปสุดแล้วครับ
อ่าแล้วส่วนขวามือนะครับ เป็นอะไรครับพี่ตุ้ยสีขาว
เป็นตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะครับธรรมดา
สีแดงก่อนนะ
สีแดงตัวนี้นะครับเป็นไทเทเนียมธรรมดา
อ่าครับ
สองจุดสอง ครับ ปี สองพันสิบห้า เหมือนกัน
ครับผม
ก็ใครที่ไม่ต้องการใช้งานโฟร์ตัวนี้ก็ตัวถังเดียวกันนะครับ
อ่า บางคนก็คิดว่ายุคสมัยนี้ถนนหนทางมันดีขึ้นก็เอาตัวนั้นไปก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า ตัวกลางเป็นอะไรครับพี่ตุ้ย
ตัวกลางเป็นตัวไทเทเนียมพัท สองจุดสอง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่นจะใหม่กว่าคันนู้นนิดนึง
อ่าฮะ
เพราะว่าได้ภายในดำแล้วก็จอเป็น
ใช่ครับ
Sync สามแล้ว
แล้วก็ปีเป็นปี สองพันสิบเจ็ดแล้วด้วยครับผม
สองพันสิบเจ็ดครับใช่
ตัวนี้ก็จะได้อ่า panoramic glass roof
ก็ใช่ครับผม
สองคันนี้ได้ panoramic glass roof มาแล้วนะครับ ก็คือหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับพูดง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวผมมาเจาะคร่าวๆเป็นคันแล้วกันนะครับ ผมจะเริ่มจากไอตัวไทเทเนียม สามจุดสอง โฟร์ Wheel ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่ะตากล้องแพนไปเลยนะครับ ก็จะเป็นสีแดงครับ สีแดงเจ็บๆเลย ยางสภาพดีอยู่เลยครับ แม็กอลลอยมาแล้วนะครับ
ตัวท็อปสุดนี่ได้ที่ฉีดน้ำไฟหน้าด้วยนะครับนี่
อ่าฮะ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มาเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้า
ครับผม อ่า
แล้วก็ไฟ Daytime Running แบบเต็ม
ครับผม ตัวนี้นะครับเขาจะเขียนติดเลยนะครับ สามจุดสอง ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มีตัวไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ข้อมือจับก็เป็นโครเมียมแล้วนะครับ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับผม
สวยเลยนะครับ
อืม แม็กขอบยี่สิบด้วยครับ
แม็กใหญ่ๆกันไปเลย่
ใช
นี่ครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวนี้นี่ครับเขาเขียนบอกเลย Titanium Plus แล้วก็นี่ครับ โฟร์ Wheel Drive นะครับ อ่า เปิดด้านหลังนิดนึง เอ้ย <laughs> อ่า วันนี้เป็นเปิดไฟฟ้าแล้วนะ นี่ครับ เบาะที่ท่านเห็นนี่คือมันพับได้นะ มันจะมีเบาะแถวหลังนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็พับลงไปได้อีกนะครับก็คือว่าสามคันเนี่ยมันจะเป็นแบบออกดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผม
ผมจะอ่าอธิบายคันนี้คันเดียวเลย ก็คือมันก็จะพับเบาะใส่ของได้เต็มที่เลยนะครับ สไตล์ พี พี วี เขานะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับคือเอาให้ง่ายก็ปูที่นอนนอนได้เพราะมันราบเรียบเท่ากันหมดเลยใช่
ผม นอนได้เลยไปออกแคมป์ยังได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็มันคือรถอเนกประสงค์นะ
ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับ ไปรับส่งลูกก็ได้ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับ
สบายตรงเบาะพับไฟฟ้าด้วยเนี่ยแหละครับ
อ่า เนี่ยแหละครับ เนี่ย อ่ะผมพับให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ sample นี่ครับ
อ่า
กดทีเดียวมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ เช่นกันนะครับสองข้างเลย
ก็คือไม่ต้องมาดึงเบาะดึงพับเองแล้ว
อ่าให้เสียเวลานะครับ
ครับผม
ตัวนี้ตัวท็อปเขาจัดมาให้เต็มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องโดยสารด้านในกันนะครับ อ่าเรียกว่า จัดมาให้เต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาในระบบหน้าจอซิงค์สองนะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ก็เล่นได้ครบนะครับ พี่ตุ้ยเชื่อมต่อ
ครับผมบลูทูธได้หมดครับระบบ entertainment ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเพลงเปิดเพลงได้หมดทุกอย่างครับ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เป็น multifunction สองฝั่งแล้วนะครับ สามารถกดเปิดปิดรับสายได้นะครับ แล้วก็มีตัว cruise control มาให้แล้วนะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ครับผม
มีทั้ง cruise control มีทั้ง speed limit ให้นะครับ
ครับผม
ขับทางไกลกลัวโดนจับความเร็วเราก็ตั้งไว้ร้อยยี่สิบเลย
อ่าฮะ
ได้
ตั้งได้แล้วนะครับ รถตัวใหม่นี้ อ่าฮะ ก็จะมีโหมดการขับขี่นะ เป็น โฟร์ wheel drive นะครับ โหมดขึ้นเขา โหมดไต่เขา ไต่ไหลทางอะไรครับ มีมาให้พร้อมแล้วนะครับ สายลุยหายห่วงนะครับ ใช้ในบ้านได้ ออกลุยได้ แล้วก็ที่สำคัญนะพี่ตุ้ยได้
Panoramic Glass Roof ครับ
ตัวนี้มาแล้วนะ
ใช่
เปิดได้นะครับ อ่า เปิดให้ดูนิดนึง ใครมีลูกเล็ก ลูกผมชอบมากเลย ตัวนี้
ครับ
กลัวกลัวปิวออกไปมาก <laughs> กลัวจะพอ
แต่แต่รุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่แอร์คือแอร์จะมีข้างหน้าเนี่ยมีแอร์สี่ช่องแน่นอนแต่บนเพดานข้างหลังเนี่ยครับ
อ่าฮะ อ่า นี่ sample เขาอยู่แล้ว
ก็คือเหมือนกับว่ามีให้ครบทุกทุกคนอ่ะ
อ่า
ใช่ก็คือระบบ
ก็คือนั่งสี่คนก็ไม่คนละคนละอันไปเลย
คนละอันไปเลยใช่ครับมีไฟแยกด้วยและที่สำคัญคือตัวปลดล็อกรถมีทุกสี่ประตูเลย
คนละอันไปเลยนะครับ อ่า อ่าฮะ แอร์แบ็กก็มีให้หลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ความปลอดภัยก็มาเต็มเลย
ใช่ครับผม
ก็ใครหาตัวท็อปจบๆไปเลยนะครับ อ่า
เครื่องสามจุดสองด้วย
เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาคันนี้นะครับ ราคาคันนี้เราตั้งอยู่ที่ อ่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกมากนะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ตัวท็อปเลยนะ
ราคา ราคาลดเกินกว่าครึ่งอะครับ
อ่ะ ใหม่ของเขาเท่าไหร่นะพี่ตุ้ยตัวนี้
ใหม่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นครับตัวนี้
ใหม่ใหม่เกือบล้านหกนะ แต่เราขายเพียงแค่
ใช่ครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นช่วงราคาไลฟ์สดด้วยนะครับ อ่ะพี่ตุ้ยต่อคันขาวไปเลยครับ
ตัวนี้นะครับเป็นเอาง่ายๆเรียกว่าท็อปขับสองละกันก็คือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง
อ่า
สองจุดสอง แล้วก็ขับสอง
อ่า ตัวนี้จะเครื่องจะ drop ลงหน่อยนะครับก็คือสองจุดสอง
ครับผม
แต่ถามว่าก็เหลือๆแล้ว
ใช่ แต่ว่าตัวนี้เขาเป็น minor change แล้วนะครับก็เลยจะได้ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แล้วก็ daytime running
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ปีจะใหม่ขึ้นมานะครับอ่า
ใช่กระจังหน้าหกเหลี่ยมนะครับล้อได้เทียบเท่าตัวท็อปปีสิบห้านะครับคือได้ล้อแม็กขอบยี่สิบเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับผม
ใช่
ยังใช้ได้นะครับ
ผม ล้อแม็กขอบยี่สิบรอบคันนะครับราวหลังคาคือมองข้างนอกเนี่ยแทบไม่ต่างกับตัว โฟร์ wheel เลย
ไม่ได้ต่างเลยครับผม
ใช่ต่างกันแค่เครื่องกับเกียร์เท่านั้นเอง
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวนี้ก็จะได้เป็นภายในสีดำ
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับผมเบาะพับไฟฟ้าเหมือนเดิม
ก็ต้องบอกว่า คันที่มันไม่ใช่โฟร์ก็อาจจะช่วยเรื่องการประหยัดประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนั่นเองอ่าครับ
ประหยัดน้ำมันใช่ครับ คือบางคนอาจจะมีจำนวนครอบครัวเยอะแล้วก็วิ่งแต่ในเมืองไม่จำเป็นต้องใช้โฟร์อยู่แล้วอ่า
อ่า ก็เอาคันนี้ได้สีขาวด้วยนะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผมข้างนอกสีขาวข้างในเป็นภายในเป็น
ครับผม
piano black แล้วนะครับก็คือสีดำดุๆกันไปเลย
ที่ผมบอกนะรถเรารับประกันมาดูซอกขอบประตูอะไรได้ได้เลยนะครับ
หัวนงหัวน็อตได้หมดเลยครับผม
คันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งมายังไม่ได้ล้างละเอียดเลยครับผมแต่เอามาไลฟ์ก่อน
ใช่ครับ ใช่เซ็นเซอร์รอบคันเหมือนกันครับผมแล้วก็ภายในก็ไม่ได้ต่างกันมากอ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ
มัน ครับผม อ่าพี่ตุ้ยพาไปดูภายในนิดนึง
ก็จะเป็นภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับส่วนจอตัวนี้
อ่า อันนี้เขาเลือกภายในดำแล้ว
ใช่ครับเป็นภายในดำแล้วพวงมาลัยไฟฟ้า
ครับผมเป็นตัวใหม่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มีเหมือนออปชั่นเหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว speed limit หรือ cruise control ที่สำคัญตัวนี้ได้ระบบ Sync สาม
อ่าตัวนี้เป็นซิงสามแล้วนะเหลือขึ้นมานะครับ
อ่าตัวนี้เป็น Sync สามนะครับสามารถ อ่าเล่น Apple CarPlay ได้แล้วก็ มีเนในรถเลย ส่วนไอเราจะต่อสายนะครับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android เลย
ได้เลยสะดวกสบายเลยนะครับ
ใช่ตัวนี้ก็ อัปเกรดขึ้นมานิดนึงครับผมหลังคา
อ่าฮะ
panoramic glass roof เหมือนกันครับผมเนี่ยเปิดให้ดู
ครับผม
ใช่ก็ตัวนี้ก็จะได้ภายในดุๆไปเลยเหมือนกันครับ
เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะ อ่าฮะ
ตัวนั้นจะเป็นภายในสีเบจตัวนี้เป็นภายในสีดำ
ที่สำคัญได้ปีใหม่กว่านะครับก็ลองลองดูนะครับ
ใช่ครับ ใหม่กว่าสองปีในราคาเพียงแค่
แปดแสนหกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าถามว่าราคานี้นี่ drop จากมือหนึ่งมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่า
นะ
ตัวนี้ตอนเป็นมือหนึ่งภาษีลดขึ้นแล้วล้านสี่เก้านะครับผม
สามสี่เก้าเลยนะ
ใช่ครับผม
ใครหาอยู่รถครอบครัว พี พี วี นะครับ
ลดภาษีขึ้นทุกปีนะครับแต่ลดร้านเรานี่ลดราคาให้ทุกปีเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ก็คือ
อ่าต้องรีบเลยนะครับได้สีขาวด้วยนะ
ใช่ครับผม
ต้องบอกว่าสีขาวที่อยู่กับเราไม่นานนะ นี่ก็เป็นเกียร์หก speed เช่นเคยนะครับ
ใช่
เครื่อง สองจุดสอง อ่ะเดี๋ยวผมจะไปต่อที่อีกคันนะครับ
น้องเล็กครับคันสุดท้ายเลยคันนี้
ผม คันนี้ก็จะเป็น Everest ปี สองพันสิบห้า นะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัวต่ำลงมานิดนึงครับ อ่าพี่ตุ้ยตัวนี้จะเป็น
เป็นตัวไทเทเนียมครับก็คือเป็นตัว
เป็นตัวไทเทเนียม
standard ของขับสองแล้วก็สองจุดสอง
อ่า ผม
นั่นเองครับผม
ครับผม แต่ก็ได้ไทเทเนียมมานะ
ใช่ ภายในนะครับสีเดียวกับตัว อ่าโฟวิวตัวท็อปก็คือเป็นเบาะสีเบจคอนโซลสีเดียวกันต่างกันแค่เพดานนะครับเพราะว่าตัวนั้นเพดานจะเป็นสีดำ
ครับ ครับผม อ่ะตากล้องลองเข้ามาดูครับ
อ่าแต่กล้องเข้าไปดูครับ
อ่ะ อันนี้ ให้ดูภายใน
ใช่
อ่าฮะ อ่า
ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม
ราคาก็จะถูกลงมานะ
ใช่ครับ
บอกกันนะครับ อ่า ผมบอกราคาไปเลย หน้าจอก็จะเป็นซิงสองนะพี่ตุ้ยนะครับผม
ครับผมเป็นซิงสองครับ
แต่ก็มี cruise control อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ
ทุกอย่างจัดเต็มพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้ว
คันนี้สวยมาก ภายในดูภายในเนี่ยคันนี้สวยมาก เทียบกับรถปี สองพันสิบห้า นะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็ราคาหายไปครึ่งครับเพราะว่าตอนนั้นก็ล้านสาม
ภายใน อ่า อ่า ใหม่ก็ล้านสามนะ
ใช
ไม่ได้ห่นีกันเยอะนะครับ นี่ดู พลาสติก เดิมๆนะ เราไม่ได้หุ้มเองนะ เขายังไม่แกะออกเลยนะครับ
เราง่ายๆรถภายในสีอ่อนนี่มันเปื้อนง่ายนะครับแต่สภาพคันนี้ก็คือยังสว่างยังใสอยู่เลย
ครับผม รถมือเดียวนะ รถมือเดียว รู้สึกว่าจะรถมือเดียวทั้งสามคันเลยนะ เพราะผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับผมและนี่รถรถใกล้บ้านเราด้วย
ใช่ รถลำพูน
รถลำพูนใช่ครับผม
รถลำพูนนี่เองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะครับ เราตั้งเพียงคันนี้นะ
ครับ
ผมตั้งเพียง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หกแสนกว่าคุณได้เอเวอเรสต์อะครับก็ลองคิดดูนะครับ
ครับผม
สีแดงสวยเลย แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา สรุปราคานะพี่ตุ้ยนะสามคันเลย
ครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เริ่มจากคันแรกก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับผม คันนี้จะเป็นอ่า Everest Titanium Plus โฟร์ Wheel สามจุดสอง เครื่อง สามจุดสอง นะ ต้องย้ำหน่อยครับ ปี สองพันสิบห้า ผมตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ คันสีขาวนี้ก็จะเป็นตัวไหนครับพี่ตุ้ย
ครับผม เป็นตัวไทเทเนียม plus นะครับ สองจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด
อ่า
นะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครับผม ต่อคันแดงเลยครับพี่ตุ้ยครับ
คันแดงนี่นะครับเป็นตัวไทเทเนียมนะครับปี สองพันสิบห้า ขับสองนะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ถูกมากนะครับราคานี้ถูกแล้วนะครับ
ใช่
แล้วโปรโมชั่นสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนี้มาไม่ว่าจะดูตอนนี้หรือว่าย้อนหลังนะครับ ผมให้ส่วนลดไปเลยนะพี่ตุ้ย
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บอกว่าดูไลฟ์สดของบางบิดมานะครับ ให้ได้ส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซื้อรถกับเราครับได้อะไรบ้างครับพี่ตุ้ย ได้ ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์เป็นไงบ้างครับพี่ตุ้ย
ฟรีดาวค่าจัด ค่าจัดค่าโอนอยู่ที่เราหมดนะครับเข้าศูนย์เพื่อเช็คของเหลวเราทำให้หมดรับประกันหลังการขายอีกต่างหาก
อ่าครับผม ครับผม กรณีที่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ยังไงบ้างครับพี่ตุ้ย เราจะมีเงื่อนไข
ก็คือทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ท่านได้หมดอาชีพไหนหน้าที่การงานดีชัดเจนมีประวัติเครดิตเราจัดเต็มฟรีดาวน์ได้แน่นอนครับผม
อ่า เขาเรียกว่าพี่น้องพื้นที่
พื้นที่ราบสูงก็ซื้อที่เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตก็ซื้อที่เราได้
ราบสูง ก็ได้นะซื้อได้นะครับ อ่าครับหรือว่าใครจะซื้อสดก็มาได้นะครับครับผมเรามี
ได้ประเทศเพื่อนบ้านซื้อได้หมด ครับผม
ก่อนปล่อยรถนะครับ เราเข้าศูนย์อย่างพวกนี้ก็จะเป็นฟอร์ดเราเข้าศูนย์ฟอร์ดก่อนปล่อยนะเช็คตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ความเรียบร้อยแล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับยังไงก็ฝากเต็นท์รถ
ใช่ครับ ครับ
เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ เรามีรถในเครือกว่า สามร้อย คันนะครับ อยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนครับ ลองทักแชทเข้ามาถามดูนะครับยังไงก็ฝากเอเวอเรสต์สามคันนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ คันขาวนี่จอดข้างออฟฟิศเอานะครับแล้วก็